สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เป็นแบบ random นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เรามาเช็คพลังงาน ใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะไปต่อแบบไหนนะคะ จะไปต่อแบบไหน การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวนี้จะตรงกับของคุณไหมนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หมอขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ มาเลยค่ะนะ เรามาดูการความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะไปต่อแบบไหน Knight of Pentacles นะคะ คนที่หยุดนิ่งเงียบไปนะคะ บางครั้งก็เหมือนจะวางแผนการในอนาคตที่จะไปด้วยกัน มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ อ่า เดี๋ยวติดต่อมา เดี๋ยวติดต่อไป เดี๋ยวมา เดี๋ยวหายนะคะ อืม นะคะ ใครบางคนมันเหมือนว่าเขาอาจจะพูดว่าจะมาหาคุณนะคะ ติดต่อสื่อสาร อยากจะมาหา แต่ทีนี้มันมี energy อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถมาได้นะคะ เป็นไพ่สามดาบออกมานะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็คือยังอยู่นะ ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ไพ่อยากบอกว่ามันเหมือนว่าคุณกำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ มันมีความเสียใจสามดาบที่อาจจะคำพูดและการกระทำของเขาอ่ะไม่ดีต่อใจของเราก็ได้นะคะ เพราะสามดาบอาจจะเกิดแบบว่าคำพูดการกระทำเช่นเขาอาจจะบอกว่า อยากจะมาหาเราแต่ก็มาไม่ได้นะคะ มีสองสิ่งสองอย่างอะไรเกิดขึ้น หรือเขาอาจจะบอกว่าไม่มีเงินก็ได้นะคะ มีความเศร้าเสียใจในคำพูดของเขานะคะ หกเหรียญนะคะ หกเหรียญนะ อ่า การช่วยเหลืออะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาอาจจะพูดบอกว่านะคะ ไม่สามารถเดินทางได้ อ่า มีสถานการณ์โควิดนะคะ หรืองานหรือเงินเขากำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ สามดาบนะคะ เขาบอกว่า อืม ใครบางคนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ บางทีเขาอาจจะ เอ่อ ออกปากเกี่ยวกับเรื่องเงินกับคุณก็ได้นะคะ ว่า เออ ขอความช่วยเหลือนะคะ อะไรประมาณนี้ อืม มันเป็นสถานการณ์ที่คุณอาจจะได้รับรู้ข่าวสารอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางคนก็อาจจะป่วย บางคนก็อาจจะติดโควิด บางทีก็ เขาห้ามเดินทางช่วงนี้ทางประเทศเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ สถานการณ์มันเหมือนว่า เอ่อ ยัง ยังไม่เป็นไปตามที่ใจเราต้องการนะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจนอยู่เหมือนเดิม เพราะพลังงาน The Fool นะคะ มันออกมาเนาะ หรือบางทีตัวคุณก็อาจจะคิดว่าไม่อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์แล้วก็ได้ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ พลังงานสี่ดาบนะ อืม ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารนะคะ เขาอาจจะห่างไปหรือนิ่งเงียบไป สี่ดาบขึ้นมานะ ความรักที่เป็นระหว่างตัวเลือกและทางเลือก The Moon ยังมีความลังเลสงสัยในความรักในความสุขที่จะอยู่เป็นครอบครัว คุณยังรู้สึกเหมือนว่าก็ยังเฝ้ารอคอยเขาหรือเธอคนนี้ คนที่อายุน้อยกว่าเรา มีพลังงานชาวราศีมีนนะคะ ที่ขึ้นมานะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จะไปต่อแบบไหนในอนาคตนะคะ ขออนุญาตดูนะ มา มาเปิดไพ่กันต่อนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตอนนี้เกิดการลังเลสงสัยนะคะ ในการติดต่อสื่อสารของคุณและเขา กำลังเซนซิทีฟคิดเยอะคิดมากนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ อ่า ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ความชัดเจนนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกเครียดวิตกกังวล บางคนอาจจะนอนไม่หลับ แล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกเหมือนว่าอยากจะยอมแพ้ ในท้ายที่สุดเขาจะเลือกฉันไหม เขาจะแต่งงานกับฉันไหม รอแล้วจะได้อะไร คุณอยากรู้สึกแบบนี้ บางครั้งอยากจะเดินจากไปจากตรงนี้ แต่ในอนาคตคุณก็ยังรอคอยเขาอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเขานะ พลังงานชาวราศีเมษ เขายังเป็นความรัก คุณยังเลือกเขาเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ คุณยังมีความรัก คุณยังนั่งรอเขาอยู่ตรงนี้ ในอนาคตนะ คุณอยากจะให้เขาที่เงียบหายไป ติดต่อกลับเข้ามา คุณอยากให้เขาติดต่อเข้ามานะ ความสัมพันธ์จะเป็น ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะไปต่อแบบไหน อืม ตัวคุณและเขานะ ในอดีตเขามีความรักให้คุณเยอะอยู่นะคะ ตอนนี้นะ มีพลังงานชาวราศีกรกฎทหารตำรวจนะคะ ก็บอกว่าเราก็ยังนั่งรอเขาอยู่นะคะ อืม ใครบางคนอาจจะยุติความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เพราะว่ารอการติดต่อเขาอาจจะยังมาไม่ได้อยู่นะคะ อืม มีพลังงานของคนที่เด็ก คนที่เด็กกว่า หรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือเป็นพลังงานเหมือนแบบไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ทีนี้มันเป็นพลังงานของกายของแบบเป็นแฟนเก่า เออ นะคะ Wheel of Fortune นะคะ อืม นะคะ The Lover นะ นะ พลังงานในอนาคตตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีใครเข้ามาชอบเข้ามาอันนี้ก็ได้ แต่คุณเองอาจจะยังไม่เปิดใจ อาจจะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าฐานะดีกว่าเข้ามาชอบก็ได้นะคะ The Lover นะ ราศีมิถุนนะคะ พลังงานราศีมิถุน ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์กับใครบางคนที่ไม่ชัดเจน นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ พลังงานในอนาคตมันเหมือนแบบอาจจะห่างหายกันไปหรือเงียบกันไปนะ ตัวคุณก็อาจจะมีความรักหรือมีคนใหม่ๆที่ดูวุฒิภาวะที่ดูดีกว่าเข้ามาชอบมารักคุณนะคะ แต่ตัวคุณทำไมคะ อาจจะไม่ชอบเขา ไม่พอใจ รูปร่างหน้าตาหรือไม่พอใจอะไรก็ได้ ไม่ถูกใจนะคะ ไม่อยาก ไม่อยาก อ่า ไม่อยากคบ ไม่อยากคุย เออ เขามองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณนะ คนใหม่ที่เข้ามานะคะ มามีความรักให้ มามอบความรัก แต่เราทำไมคะ โอ้ คนนี้รวยมากด้วย พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะแต่งงาน ถ้าเราเปิดใจคบหรือคุยนะคะ บอกเลยนะ แนวโน้มในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มันมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้คุยหรือไม่ได้ไปต่อนะคะ บอกเลย เออ ต้อง move on หรือเป็นอิสระตัดสินใจนะคะ แต่บางครั้งเขาอาจไม่ได้ติดต่อสื่อสารมาแล้ว แต่ตัวตนของพวกคุณทำไมคะ ก็ยังรอเขาอยู่ที่เดิม ถึงแม้จะมีใครใหม่ที่เข้ามาแล้วดูดีแล้วดูเหมาะสมกับตัวคุณ แต่คุณก็ยังไม่ถูกใจ มินำพาความรู้สึกของคุณนะคะ เขาเป็นความรักใหม่ที่เข้ามานะ มีสิบเหรียญขึ้น พร้อม พร้อม พร้อมดูแล พร้อมแต่งงานคุณเลยอะค่ะ แต่ทำไมคะ อืม คุณเป็นอย่างไร อืม ไม่อะนะคะ ไม่เอา อืม The Star ยังอยากอยู่โสดตัวนี้ เป็นห่วงคนที่นะคะ หายไปจากเราเฝ้ารอคอย เป็นห่วงคนที่เขาบล็อก energy จากเราไปนะคะ เพราะว่าคนคนนั้นมันยังเป็นความสุขของคุณอยู่นะคะ อยากคอยช่วยเหลือเขาไม่ว่าเรื่องการเงิน ไม่ว่าเรื่องหัวใจ ไม่ว่าเรื่องแบบเป็นห่วงเป็นใยรักเขา อืม แอบดูแอบสืบแอบส่องเขาอยู่ตลอดนะคะ ก็ยังรอคอยเขาอยู่ เออ นะคะ มีความรักอยู่แล้วก็ยังมีความเสียใจด้วย ถึงแม้รอคอยด้วยไม่มีความหวังก็รู้สึกหนักเหนื่อยนะ อืม สิบไม้เท้านะคะ แบกรับภาระ ภารกิจต่างๆนะคะ เดวิล อืม นะคะ กิเลสตัณหา พลังงานชาวราศีมังกร เซ็กกิเลสตัณหา รสชาติสัมผัสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เคยมีต่อเขาเรายังไม่รู้สึกหลุดออกไปได้นะ เขาจะทำอะไรบ้างไหมล่ะในอนาคต อืม นะคะ คนคนนี้นะ เจ็ดเหรียญก็ดูดูอยู่นะคะ Justice การตัดสินใจนะคะ สองถ้วย อ่ะ นะคะ Empress บางครั้งนะ ในอนาคตนะคะ พลังงานชาวราศีตุลนะคะ ก็อาจจะโชคดีเขาก็อาจจะเลือกคุณก็ได้เช่นกันนะคะ หรือ <laughs> นะคะ พลังงาน เอ่อ สเต็งนะคะ อืม นะคะ อืม นะคะ บางทีถ้าเกิดว่าเขาได้ห่างจากเราหรือทิ้งเราไปนะ พลังงานนี้นะคะ ไม่ได้ขึ้นเป็นของเรานะ เขามีความรักไปพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคนอื่น หรือเราได้ข่าวนะคะ ว่าเขาไปเลือกคนอื่นนะ หมอก็ไม่อยากจะตีแบบนั้นเลยนะ อืม นะคะ Hermit นะ เออ นะคะ พฤษภ สิงห์ พฤษภนะคะ เอ่อ สิงห์ พฤษภนะคะ สิงห์ พฤษภกันนะคะ อืม บางทีนะคะ หมายถึงว่าเราอาจจะได้รู้อะไรบางสิ่งบางอย่างว่า เออ เขาไปเปิดตัวกับคนอื่น เหมือนเขาไปเลือกคนอื่นแล้วนะคะ ตัวเรามีคนใหม่เข้ามารับพิจารณาคนใหม่ดีกว่านะคะ ที่ดูเหมาะสมกับเรากว่านะ จากที่หมอดู energy นะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีสิทธิ์ที่จะเลิก และเราก็จะได้รู้ข่าวว่าเขาไปมีคนอื่น จะได้รับรู้นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะ ราศีสิงห์ ราศีกัน และราศีพฤษภนะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาใหม่ อาจจะเป็นพลังงานของมิถุนก็ได้นะคะ ที่เข้ามาเป็นความรักเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกให้คุณนะคะ ไม่ต้องรอพลังงานคนเก่านะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อืม มันจะไปต่อแบบไหนในอนาคตขอสรุปหน่อยสิ ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะคะ The Sun The Sun นี่ไม่ใช่ว่าคุณกับเขาจะได้กลับมารักกันดีนะ เขาไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่า และเราได้รับรู้ เราก็เจอคนใหม่ที่ดีกว่า เพราะ The Sun มันขึ้นตรงนี้นะคะ อืม ถ้าคบกันต่อ ห้าเหรียญ อืม นะ เก้าเหรียญ มีแฟนเหมือนไม่มีนะคะ ห้าเหรียญเนี่ยไม่ได้รับการบริการ เราก็รู้สึกเครียดทุกข์วิตกกังวล หมอบอกเลยนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เปิดใจคบคนใหม่ดีกว่านะ อันนี้นะ เป็นไพ่สรุป แต่ก็นะคะ การดูครั้งนี้เราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวของใครนะคะ ขึ้นอยู่กับวิจารณ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเพื่อนๆเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เอ่อ ไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับเราบ้าง อ่าไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรนะสำหรับคนที่เหมือนจะรอคอยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะไปต่ออะไรแบบไหนไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรบ้างขอดูไพ่วิชชี่นิดนึงนะคะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามสิบ นาทีโอนยอดแล้ววันนี้หมอแจนยังมีคิวอยู่นะคะเดี๋ยวแทรกคิวให้ได้ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวเป็นคำตอบของคุณเองก็มาได้นะอ่า คำแนะนำนะเขาบอกว่าเออนะคะให้เปิดโอกาสตัวเองนะพรที่ขอไว้หรือคำอธิษฐานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาบอกว่าอะไรที่มันหนักมันเหนื่อยนะคะถ้าคุยแล้วมันเหนื่อยเนี่ยความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยเห็นไหมคะแม่มดปีนยอดเขาเนี่ยนะความสัมพันธ์ที่เราดันทุลังเนี่ยพลังงานราศีสิงห์มาอีกแล้วที่เราต้องเหนื่อยหนักทุ่มเทขนาดนี้เป็นผู้หญิงไม่ได้รับความปกป้องคุ้มครองเราจะต้องไปปกป้องดูแลเขาไปช่วยเหลือเขาหรือทำทุกอย่างให้เขาอะนะคะยังไม่ได้รับความรักเลยนะคะ The Moon คำแนะนำนะ เนี่ยสิบไม้เท้าอืม The Star ความโสดยังคงมีอยู่แล้วก็ความคิดวิตกกังวลหรือคำแนะนำจากไพ่คืออะไรถ้าไม่ใช่ของเรามันต้องไปอยู่แล้วนะอืมนะคะ High Priestess อยู่ใต้สำรับด้วยนะคะ High Priestess เสร็จ ถ้าใครที่ไม่ให้ความชัดเจนหรืออะไรกับเราหรืออยู่เป็นโสดต้องคอยดูแลช่วยเหลือเขาอะไรก็แล้วแต่นะให้เลิกนะบอกเลยนะคะไพ่อันนี้ Empress มันถึงจะมานะ คนลำดับถัดไปที่กำลังจะเข้ามาอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวจริงของคุณได้นะคะอืมนะอันนี้เป็นการอ่านไพ่หรือการพยากรณ์ของหมอแจนนะคะไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้ที่ใครได้มาชมคลิปนี้นะคะเพราะหมอจัดเป็นแบบ Random นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาพูดคุยกับหมอแจนได้เลยวันนี้โอนยอดแล้วดูให้เลยนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยไปก่อนคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ